อื้อหือ
ภาพเนี้ยเหรอคะ
น่าเกลียดมากนั่งเห็นหวอออกเลย
ขอคิดกันนะพี่
น่าจะนานมาก ดูจาก ลักษณะแล้ว
โอ้ยจำไม่ได้
จำไม่ได้พี่
ไม่แน่ใจเลยค่ะ
ชื่อพรสิริสุธรรมนิรันดร์นะคะ รูปนี้เราก็ไปเที่ยวสวนสัตว์เปิดเขาเขียว รู้สึกว่าเราจะไปครั้งนี้เป็นครั้งแรกในชีวิตของเขาอะนะคะน่าจะเป็น คอกฮิปโป น้องเกี่ยวก้อยชอบมาก
อันนี้ตอนพาลูกชายไปทะเลครั้งแรกค่ะที่ชะอำ ไปถึงนู่นประมาณ10 โมงอะค่ะ10 โมงก็เล่นยัน4 โมงเย็นยำไข่แมงดาให้ชิมนิดๆนะคะทีแรกก็เบเบ้ เป็นครั้งแรกที่เขาได้กินแล้วเขาก็ชอบทุกวันนี้ก็กิน
โอ้โหนานมาก รู้สึกจะเป็นการพาเขาไปเที่ยวอย่างสมบุกสมบันที่สุดในชีวิตครั้งแรกของเขา แล้วก็รู้สึกจะเที่ยวกันพร้อมหน้าพร้อมตาหมดเลย คุณพ่อคุณแม่แล้วก็พี่สาวเขาอีก2 คน เขาจะขี่คอพ่อเขาตลอด
อ๋อ นี่เป็นรูปลูกสาวคนโตนะคะ ชื่อจิจิ พาเขาไปหัดเดินมันก็เพิ่งหัดเดิน ก็ไปเดินที่น้ำทะเล เราก็ยืนห่างๆ คุณพ่อก็จะถ่ายรูป วิ่งไปก็หัวเราะ หกล้มมั่งลุกขึ้นมั่งเขาเวลาเขาลุกก็จะน่ารัก ก็จะอ้วนๆนิดนึง
ในทะเลคือเราเห็นลูกครั้งแรกที่ได้ไปทะเลเห็นทะเลแล้วได้สัมผัสน้ำทะเลเป็นครั้งแรกมันมีความสุขค่ะมันมีความสุข
เหนื่อยไหมครับ
ไม่เหนื่อยค่ะทำเพื่อลูกไม่เหนื่อย
ก็ มันเป็นความทรงจำที่ดีอะค่ะ ก็ ช่วง ที่คุณพ่อเขาอยู่จะแฮปปี้มาก แต่ตอนนี้ก็ไม่มีคุณพ่อเขาแล้ว
ก็รู้สึกมีความสุข นึกถึงว่าครั้งหนึ่งเราเคยพาลูกไปเที่ยว เป็นช่วงที่เขาแบบ เหมือนกับหัดเดิน คือดีใจเห็นลูกเที่ยวเห็นลูกแข็งแรง ซึ่งจิ๊จี้ตอนคลอดเนี่ย เขาคลอดก่อนเขาคลอดประมาณ8 เดือน ดีใจนะ ที่มีลูกคนนี้มา
เราน่าจะมีเวลาอย่างนี้มากกว่านี้ค่ะ คิดว่าถ้าย้อนเวลากลับไปได้ อยากจะทำงานให้น้อยลง แล้วก็ไปเที่ยว กับเขาให้มากกว่านี้